พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งจักรีวงศ์ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระนามเดิมว่า เจ้าฟ้ามงกุฎ มีพระบรมราชสมภพ ที่พระราชวังเดิม ครั้นพระบรมชนกนาถได้สืบราชสมบัติทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ตามเสด็จข้ามมาประทับอยู่ด้วยในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนี เมื่อทรงพระเยาว์ได้ทรงเล่าเรียนตามแบบพระราชกุมารอย่างโบราณ ทรงพระผนวดเณรแล้ว ได้ออกไปครองพระราชวังเดิมฝั่งธนบุรี จนถึงเวลาที่พระชนมายุครบที่จะทรงพระผนวด ก็เสด็จเข้ามาทรงพระผนวดที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วเสด็จออกไปจำพรรษาที่วัดมหาธาตุ ทรงศึกษาการพระศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระ ระหว่างที่ทรงผนวดอยู่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประชวรได้ไม่กี่วันก็สวรรคต ไม่ทันได้ทรงมอบพระราชสมบัติพระราชทานแก่ผู้ใด เจ้านายข้าราชการจึงประชุมกันเลือกผู้ที่จะสืบราชสมบัติเป็นพระองค์ต่อไป เมื่อประชุมกันแล้ว เลือกได้ พระเจ้าลูกเธอพระองค์ใหญ่ คือ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะทรงมีประสบการณ์มากทั้งในด้านการค้า การสงคราม และการปกครอง ทั้งยังเจริญพระชนมายุกว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึง16 พรรษา พระองค์จึงตกลงพระทัยที่จะทรงผนวดอยู่ต่อไปไม่ลาพระผนวด เพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง และเสด็จไปประทับอยู่วัดราชาธิวาส ทรงพระผนวดอยู่ตลอดรัชกาลที่3นานถึง27ปี ระหว่างที่ทรงพระผนวด ได้เสด็จธุดงค์ไปยังหัวเมืองต่างๆทางฝ่ายเหนือ และภาคกลาง ในการเสด็จสุโขทัย ทรงได้พระแท่นมนังคศิลา ซึ่งเป็นพระแท่นที่พ่อขุนรามคำแหง ใช้เป็นที่ประทับในการออกให้ราษฎรเฝ้า และใช้เป็นธรรมาสน์ สำหรับพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาในวันพระ นำมาเก็บไว้ที่กรุงเทพ ที่สำคัญกว่านั้น ทรงพบศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ไทย แรกตั้งประเทศสยาม และมีสุโขทัยเป็นราชธานี จากศิลาจารึกนั้น เราได้ทราบเรื่องราวความเป็นมาของการตั้งประเทศ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนจริยธรรมของคนสมัยนั้น ถ้าไม่ทรงนำมาเก็บรักษาไว้ ป่านนี้ก็คงจะชำรุดแตกสลายอ่านไม่ได้ความ หรือสูญหายไปทั้งหลักก็เป็นได้ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกประการหนึ่ง เมื่อประทับอยู่ที่วัดราชาธิวาส คือการปรับปรุงปฏิบัติของพระสงฆ์ให้เคร่งครัดต่อพระวินัยยิ่งขึ้น มีพระภิกษุในสมัยนั้น เลื่อมใสปฏิบัติตามเป็นจำนวนมาก จนรวมตัวตั้งเป็นธรรมยุตนิกายขึ้น และสืบทอดมาจนในปัจจุบันนี้ ครั้นพุทธศักราช 2394 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต โดยไม่ได้มอบราชสมบัติพระราชทานแด่ท่านผู้ใด สมุหพระกลาโหมหัวหน้าข้าราชการฝ่ายทหาร สมุหนายกหัวหน้าข้าราชการฝ่ายพลเรือนกับข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย ประชุมหารือและพิจารณาพ้องกันว่า สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ามงกุฎ ทรงมีพระราชจริยาวัตรบริสุทธิ์งดงาม ทรงพระปรีชาสามารถในการต่างประเทศ และวิชาการหลายแขนงหลายสาขา ทั้งโดยฐานะในพระราชวงศ์ ก็มีบรรดาศักดิ์สูงสุด คือสมเด็จเจ้าฟ้า อาณาประชาราษฎร์ก็เคารพนับถือรักใคร่ทั่วไปทั้งในพระนครและในส่วนภูมิภาค จึงอัญเชิญขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ สมัยนั้น เป็นสมัยล่าเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจตะวันตก ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ ต้องรับภัยจากการล่าในครั้งนั้นมิได้เว้น มีรอดแต่ประเทศจีน แต่ก็ต้องบอบช้ำเสียหายมากสุดที่จะขนานับ ไทยเองก็เช่นกัน ประเทศมหาอำนาจ เข้ามาติดต่อมากในรัชกาลที่3เพื่อขอแก้ไขสัญญาการค้า แต่ฝ่ายไทยไม่ตกลง เพราะเห็นว่าเสียเปรียบ และไทยเสียผลประโยชน์ของบ้านเมือง ทำให้ฝ่ายมหาอำนาจเริ่มขัดเคือง และจะดำเนินการตามวิธีของตนที่ปฏิบัติได้ผลในประเทศอื่นๆมาแล้ว พอดีเปลี่ยนรัชกาลจากที่3มาเป็นรัชกาลที่4ฝ่ายมหาอำนาจ ก็รั้งรอไว้ด้วยเห็นว่า คงจะมีทางที่จะเป็นไปได้โดยสันติวิธี เพราะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีความรู้ในภาษาต่างประเทศ และศึกษาเหตุการณ์ต่างประเทศอยู่ตลอดเวลา ทรงเห็นว่า จะแข็งขึงดึงดันไปตามนโยบายเดิม ก็ไม่มีประโยชน์อันใด เพราะถ้าถึงขั้นแตกหักต้องใช้กำลังกัน ไทยจะสู้ไม่ได้ เพราะอ่อนกำลังกว่า ทั้งคนทั้งอาวุธทั้งยุทธวิธี จึงทรงเลือกเอาข้างเจรจาประนีประนอมผ่อนสั้นผ่อนยาวเข้าหากัน ถึงแม้ไทยจะได้ประโยชน์น้อยลง ก็ยังดีกว่าไม่ได้ประโยชน์ และต้องเสียประโยชน์ทั้งหลายที่มีอยู่เดิม ตลอดจนอิสรภาพของประเทศ ประเทศแรก ที่เข้ามาทำหนังสือสัญญาคือประเทศอังกฤษ โดยมีเซอร์จอห์นโบริงเป็นราชทูต เมื่อปีพุทธศักราช 2398 ในปีต่อมาก็มีราชทูตอเมริกัน ทูตฝรั่งเศส เดนมาร์ก เยอรมัน โปรตุเกส ฮอลันดา เข้ามาทำสัญญาตามลำดับ รัชกาลนี้เป็นรัชกาลที่ว่าด้วยการต่างประเทศเป็นสำคัญ เพราะสถานการณ์บังคับให้เป็นไปเช่นนั้น การติดต่อกับต่างประเทศ มิใช่จะเป็นฝ่ายรับรองฝ่ายเดียว มีการส่งทูตไปเจริญทางพระราชไมตรี นับแต่จีน ซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าแก่ ซึ่งได้ส่งราชทูตไปแต่ต้นรัชกาล ต่อมาก็ส่งราชทูตไปยังอังกฤษ และประเทศฝรั่งเศสตามลำดับ การติดต่อกับประเทศฝรั่งเศสในรัชกาลนี้เป็นการติดต่ออย่างใกล้ชิด เมื่อเรือรบฝรั่งเศสมาเยือน ทางฝ่ายไทยก็ต้อนรับโดยธรรมเนียม สมเด็จพระราชโอรสเสด็จลงเยี่ยมเรืออย่างเป็นทางการ ตามแบบสากลนิยม ไม่มีการตื่นตระหนกให้ปรากฏ แม้การที่เปลี่ยนสัญญาค้าขาย จะทำให้รายได้โดยตรงลดน้อยลง แต่ก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเจริญขึ้น เพราะ พาณิชกรรมที่ตั้งต้นไว้ดีแล้วในรัชกาลที่ 3ได้ขยายตัวจนมีชาวต่างประเทศเข้ามาตั้งห้างร้านค้าขายเป็นจำนวนมาก การค้าต่างประเทศเริ่มแพร่หลาย ประจวบกับฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ทำให้การเกษตรได้ผลดี ราษฎรขายผลผลิตของตนได้มาก และก็ได้ราคาดี ขายข้าวได้ปีละ 80,000 เกวียนเป็นอย่างต่ำ มีเรือเข้ามาซื้อข้าวปีละ 300-400 ลำ ความเจริญดังกล่าว ทำให้มีทุนมาปรับปรุงในด้านการป้องกันประเทศ และรักษาความสงบภายใน มีการสั่งซื้อปืนใหญ่ ปืนเล็กยาวเพิ่มเติมขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก ตลอดจนสร้างป้อมและประภาคารเพิ่มขึ้น ทางน้ำ โปรดให้ต่อเรือรบกลไฟไว้ใช้ในการลาดตระเวน โดยสั่งเครื่องจักรกลไฟเข้ามาต่อเป็นเรือขนาดย่อมขึ้นก่อน3 ลำ เมื่อใช้ได้ผล ก็โปรดให้ต่อขึ้นอีก แม้เรือกลไฟที่ทำด้วยเหล็กจากต่างประเทศ ก็โปรดให้ซื้อเข้ามาใช้ในราชการ เป็นการเริ่มขึ้นของกำลังทางน้ำในรูปใหม่ พ่อค้าวานิช ก็เจริญรอยพระยุคลบาท เริ่มต่อเรือกลไฟเล็กๆขึ้นใช้หลายลำ เป็นประโยชน์ในการค้าทางทะเลเป็นอันมาก นอกจากนั้น โปรดให้ขุดคลองเพิ่มขึ้นหลายคลอง บางคลองเป็นประโยชน์ในการป้องกันพระนครเช่น คลองผดุงกรุงเกษม บางคลองเป็นประโยชน์ในการคมนาคม และพัฒนาที่ดินสองฝั่งคลองไปในตัวเช่นคลองมหาสวัสดิ์เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำนครชัยศรี คลองภาษีเจริญ ซึ่งขุดตั้งแต่คลองบางกอกใหญ่ริมวัดปากน้ำไปออกแม่น้ำนครชัยศรีอีกคลองหนึ่ง ยังมีคลองดำเนินสะดวกที่บางนกแขวกราชบุรี คลองบางลี่ คลองลัดยี่สารจังหวัดสมุทรสงคราม คลองลัดขุนแขวงเมืองสมุทรสาคร คลองเจดีบูชาที่นครปฐม ถนนก็ตัดมากในรัชกาลนี้ เช่นถนนสีลม ถนนพระรามสี่ถนนเจริญกรุง ถนนบำรุงเมืองถนนเฟื่องนคร ตึกแถวริมถนนสมัยนั้น สร้างเป็นตึกชั้นเดียวตามแบบสิงคโปร์ ผู้ที่ใช้ถนนส่วนมาก มักเป็นชาวต่างประเทศ ซึ่งได้รับพระราชทานที่ให้ตั้งห้าง รถที่ใช้เป็นรถม้า และก็เป็นครั้งแรกที่ใช้รถม้าในราชการ โดยสั่งม้าจากชวา ชาวต่างประเทศก็พากันสรรเสริญว่าไทยนั้นกำลังพัฒนาตัวเองอย่างรีบเร่งกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกัน การที่ได้เสด็จต่างจังหวัดเมื่อทรงผนวด ทำให้ทรงทราบว่า เป็นความจำเป็น ที่จะต้องเข้าถึงประชาชน เพื่อรู้ถึงความทุกข์ความสุขอันเป็นผลจากปัญหาที่เกิดแก่เขาเหล่านั้น แต่การที่เสด็จอย่างพระมหากษัตริย์ซึ่งเรียกว่าเสด็จประพาส กับการเสด็จอย่างภิกษุ ที่เรียกว่า เสด็จนมัสการปูชนียสถานนั้นผิดกันมาก แต่ทรงเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็น เพราะทรงทราบถึงปัญหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการพิจารณาข้อขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้น โปรดให้คลายขนบประเพณีที่เข้มงวดระหว่างราษฎรกับพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ราษฎรได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด เพชรบุรี อันเป็นเมืองราชธานีแต่โบราณ ประชาชนแน่นหนา เศรษฐกิจดี การพระศาสนารุ่งเรือง ผู้คนขยันขันแข็ง กล้าหาญไม่ยอมลงคนง่าย สมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริวงศ์ ขอพระราชทานสร้างพระราชวังบนเขาเป็นที่ประทับแรมระยะยาว เป็นพระราชนิเวศแรกทางภาคใต้ และดูจะโปรดมาก ราษฎรร่มเย็นเป็นสุขในครั้งนั้น การก่อสร้างซ่อมแซมวัดก็ทรงเจริญรอยตามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดใดที่ค้างอยู่ก็สร้างต่อจนเสร็จ วัดใดที่ชำรุดทรุดโทรมก็ซ่อมแซมตามกำลังพระราชทรัพย์ วัดที่ทรงบูรณะและทรงปฏิสังขรณ์มีอยู่มากมายหลายวัดเช่น ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามทรงสร้างปราสาทพระเทพบิดร จะให้เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ตรงหน้ามณฑปพระไตรปิฎกสร้างหอระฆังใหม่ หลังพระอุโบสถสร้างมณฑปยอดปราง และหอพระข้างละหลัง พระราชทานนามว่า หอราชกรมานุสรณ์ อยู่ด้านเหนือ หอราชพงษานุสรณ์อยู่ด้านใต้ วัดพระเชตุพน ที่วัดนี้ทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่เพิ่มขึ้นในหมู่พระมหาเจดีย์3องค์ทางด้านหลัง ที่วัดสะเกต ได้ซ่อมแซมแปลงพระเจดีย์ใหญ่ที่ค้างอยู่ให้เป็นภูเขา และมีเจดีย์เล็กอยู่บนยอดพระราชทานนามว่าบรมบรรพต เรียกกันเป็นสามัญว่าภูเขาทอง นอกจากนั้น ก็มีวัดบวรนิเวศ วัดมหาธาตุ วัดมหาพฤทธาราม วัดปทุมคงคา วัดราชาธิวาส วัดนี้สร้างใหม่แทบจะทั้งวัด เพราะเป็นวัดที่เสด็จอยู่ระหว่างทรงผนวดหลายพรรษา และวัดอื่นๆทั้งในกรุงนอกกรุงอีก40กว่าวัด พระเจดีย์ก็ทรงสร้างและซ่อมไว้หลายองค์ มีพระเจดีย์กลางน้ำที่เริ่มสร้างในรัชกาลที่2ณปากน้ำเจ้าพระยา และสำเร็จในรัชกาลที่3ก็โปรดให้ซ่อมแปลงให้สูงใหญ่ขึ้นกว่าเดิม พระเจดีย์ที่สำคัญที่สุดคือพระปฐมเจดีย์ ซึ่งเป็นพระเจดีย์องค์แรกในประเทศ สร้างมาช้านานก่อนสุโขทัยเป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพบเมื่อเสด็จนครชัยศรี ขณะที่ทรงผนวดอยู่ ทรงพิจารณาเห็นว่าเป็นเจดีย์สถานสำคัญมาแต่โบราณ เพราะขนาดโตใหญ่เกินกำลังคนธรรมดาจะสร้าง การบูรณะนั้น เจดีย์องค์เดิมไม่รื้อ ทรงสร้างครอบลงไปทั้งองค์ ยกฐานขึ้นสูงและผายออกจากเดิม มีพระระเบียงล้อมรอบ ยกพื้นทักษิณขึ้น2ชั้น พระเจดีย์ประกอบด้วยองค์ระฆัง ซึ่งปากระฆังอยู่เหนือพื้นทักษิณชั้นสอง ต่อจากองค์ระฆังถึงบัลลังก์ ถึงปล่องไฉน แล้วถึงบัลลังก์มันแวง ถึงฐานทองเหลือง แล้วต่อยอดนพศูนย์ขึ้นไปตลอดยอดมงกุฎ เป็นความสูงประมาณ120 เมตร เส้นรอบวงของฐานใหญ่ประมาณ200 เมตร มีวิหารทิศทั้งสี่ทิศ ชักระเบียงกลมล้อมรอบถึงกันทั้งสี่ด้าน เป็นเจดีย์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ควรแก่การบูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นั้น นอกจากจะทรงพระปรีชาสามารถในการพระพุทธศาสนาแล้ว ยังทรงรอบรู้และทำนุบำรุงศาสนาอื่นๆด้วย แม้มีหมอสอนศาสนาเข้ามาขออนุญาตสอนในวัดที่ทรงผนวด ก็พระราชทานอนุญาต แต่ก็สอนไปไม่ตลอด เพราะไม่ใช่ทำเล วิชาที่ทรงพระปรีชาสามารถและโปรดด้วย คือวิชาดาราศาสตร์ ทรงเข้าพระทัยทั้งอย่างของไทยที่มีในโหราศาสตร์ และเข้าพระทัยอย่างของฝรั่งอย่างวิทยาศาสตร์ด้วย โปรดกล้องดูดาว เสด็จพระราชดำเนินแห่งใดทรงนำกล้องไปด้วยทุกครั้ง ทรงคำนวณได้อย่างแม่นยำในเรื่องของการโคจรแห่งดาวเคราะห์ ครั้งหนึ่ง ทรงคำนวณได้ว่า จะเกิดสุริยุปราคาเห็นได้หมดดวงที่ว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผลการคำนวณครั้งนั้น โหรไทยไม่ค่อยจะแน่ใจ แต่ก็ไม่กล้ากราบบังคมทูล พระองค์ก็ทรงทราบ โปรดที่จะพิสูจน์ให้เห็นเท็จและจริง เพื่อสอบผลของการคำนวณ จึงเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคไปประทับที่ตำบลว่ากอ อันเป็นตำบลชายทะเลของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การเสด็จครั้งนั้น เซอร์แฮร์รี่ออต ผู้สำเร็จราชการสิงคโปร์ทราบความ ก็กราบบังคมทูลขอพระราชทานเฝ้าที่ว่ากอ นอกจากนั้น ยังมีนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสมาตั้งกล้องดูในบริเวณใกล้เคียง ผลแห่งการปรากฏการณ์ในอากาศสุริยคราสจับเต็มดวงดังทรงพยากรณ์ เป็นที่ชื่นชมโสมนัสของคนทั้งปวง พระเกียรติยศในทางวิชาการปรากฏเลื่องลือแพร่หลายไปทั่วยุโรป เอเชียและอเมริกา แต่ความสำเร็จนั้น เป็นความสำเร็จ ซึ่งนำความทุกข์อย่างมหันต์มาสู่พระสกนิกรชาวไทยและชาวต่างประเทศที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอย่างใหญ่หลวง เพราะหลังจากเสด็จกลับจากว่ากอไม่นาน ก็ประชวรด้วยพระโรคไข้จับสั่น คือมาลาเรียอย่างแรง ระหว่างทรงพระประชวร รู้พระองค์ว่า จะเสด็จสวรรคต จึงมีกระแสพระราชดำริถึงผู้สืบราชสมบัติว่า ซึ่งจะสืบพระราชสุริยวงศ์ต่อไปภายหน้านั้น พระเจ้าน้องยาเธอ พระเจ้าลูกยาเธอ พระเจ้าหลานเธอ ก็ให้ไปปรึกษากันจงพร้อม แล้วแต่จะเห็นท่านผู้ใด มีปรีชาควรรักษาแผ่นดินได้ ก็ให้ยกขึ้น แล้วพระราชทานของที่ระลึกแก่เจ้านาย ข้าราชการที่รับใช้ใกล้ชิดพระองค์ตอบแทนที่พยาบาล ทรงลาพระสงฆ์ ทรงลาเจ้านายข้าราชการ ทรงมีพระสติดีอยู่ตลอดเวลา ประชวรอยู่ได้1 เดือนก็เสด็จสวรรคต วันนั้น ทรงขอขมาพระสงฆ์เป็นภาษามคธ ความบางตอนนั้นจับใจอย่างยิ่ง มีว่า ความตายนั้น ไม่เป็นอัศจรรย์ เพราะความตายนั้น เป็นหนทางไปของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงหมดด้วยกัน ขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด ฉันขอลา ขอไหว้นมัสการ ข้อใดที่เป็นความผิดพลั้งของตัวฉัน ขอพระสงฆ์จงอดโทษเป็นความผิดทั้งปวงของตัวฉันเถิด สำหรับเจ้านายและข้าราชการนั้นตรัสว่า พระชนมายุ จะหมดจะดับในวันนี้เป็นแน่แล้ว ซึ่งขัดเคืองว่ากล่าวแก่ท่านทั้งหลายทั้งปวงมาแต่ก่อนนั้น ขออโหสิกรรมกันเสียเถิด อย่าให้เป็นเวรกันต่อไป แล้วก็ทรงเจริญพระกรรมฐานสมาธิภาวนานิ่ง จนสวรรคต สยามประเทศ สูญเสียพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐ ผู้ทรงพระปรีชาสามารถ ในสรรพวิทยากร ผู้ทรงพิจารณาเห็นธรรมอย่างถ่องแท้ พระองค์เสด็จจากโลกนี้สู่สวรรค์อย่างสงบณ พระอภิเนานิเวศ พระบรมมหาราชวัง ในวันที่1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 พระชนมายุ 65 พรรษา